5 คน ขออนุญาตผ่านฐานยายแม่ฟ้า ค่ะ
ทำโดนทำโดน
โอ้ย กุศลาเป็นตายแล้วก็มาน้องใส่ไฟ มาครับ
ละเอียดอ่อนหน่อย
ห้ามพูดห้ามพูด
จับของ
เฮ้ยตีแล้วสวัสดีครับ
ยิงแก้วแม่ยิงแก้วเออนั่นละนั่นละนั่นละ
ทางคุยหน่อยนึงทางคุยหน่อย ป้อนข่อยเท่เลยนะ
เท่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 
เท่เลยเท่เลย เลือกไปเรื่อยไปเรื่อยถูขวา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 
ฟาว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 
เร็วออกมาก็ได้
ขางเกงโดน
เอาง่ายๆเขาช่อง นี่แม่ช่องนี่แม่
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ทีนี้ช่องนี้หมด ไปกันหา ไปไปไป
ต้องขาดเลยเนาะ
ก้มลงก้มลงปลาปลาเข้าป่าแล้ว
สัญลักษณ์เนี่ยสัญลักษณ์เนี่ย
เอาไหน
โอ้ยนั่นหวาน เข้ากูยามใช่เนาะ เอาคุณฝึกกับความ
ตรงมาตรงมา
ขวาซ้าย
ตรงตรงตรงเท ใส่เยอะ เท
ไป
จะไป
เทเลย
เดินหน้าไป
มันยังเต็มเร็วมันยังเต็มเร็ว
ซ้ายขวาตัว แล้วเราจ่าย
พอแล้ว
ด้านหนึ่ง
เอ๊
ตรงข้างหน้าไปอีกข้างหน้า
เอ๊
ข้างหน้าอีกคำนึงข้างหน้าอีก
โอ้ยโอ้ย
เออ
มันจะหลับตาเบิ้งไหม
ถอยหลังนิดนึงถอยหลัง
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอาตามึงเบิ้งตาสองเงินเดี๋ยวตัง
รวมมาเลยอย่าทาอย่าทาขั้นทาแล้วมันสีบอนั่น คำสั่งว่าอย่างไรคำสั่งว่าอย่างไร คำสั่งว่าอย่างไรคำสั่งว่าอย่างไร
เลือดนาวีอุทิศพลีเพื่อไทย ฝากชีพไว้รักษาแนวน่านน้ำ เราเจ้าของถิ่นแหลมทองต้องจำมั่นในความสามัคคี ต่อกัน
ฟ้ากับน้ำงามสลางชีวิตเปรียบดังลมและคลื่นรักษาฝั่ง ให้ยั่งยืนตลอดกาล